เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเพราะผมเช่นเคยเนาะTANDIKATER นะวันนี้อยู่กับการจัดอันดับประจำวันอาทิตย์กันอีกเช่นเคยเนาะก็ในวันอาทิตย์นี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่มือถือไม่แรงแล้วก็อยากหาเกมที่มันๆที่ตอบโจทย์สำหรับมือถือที่ไม่ค่อยแรงเล่นอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมไม่ใช้เน็ตความจำไม่เกิน100 MB นั่นเองนะครับเนาะก่อนอื่นที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามานะครับสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลยเราก็มาอยู่ที่เกมแรกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเกมแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Stickman Hero Fight นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนวต่อสู้นะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวต่อสู้อยู่แล้วนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะเกมนี้นะฮะจะเป็นเกมแนวต่อสู้ที่เราเนี่ยจะสามารถเล่นเป็นฮีโร่ต่างๆแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีโหมดหลายโหมดให้เราไปเล่นกันก็จะมีโหมดเนื้อเรื่องโหมด PVP โหมดเอาชีวิตรอดแล้วก็โหมดแข่งขันนะครับมีการอัปเกรดตัวละครได้นั่นเองมีทั้ง skin ตัวละครด้วยนะก็ภาพมองการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมุมมองด้านข้างนะฮะภาพกราฟิกเนี่ยจะออกแนว 2D นั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่ชอบเนี่ยไปลองเล่นกันดูได้นะ
There's a place where you can run free, time does not exist. Take a chance when the road before us falls under our.
สำหรับเกมที่2เนี่ยก็จะเป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันดีหรือว่าหลายคนน่าจะเคยได้เล่นเกมแนวนี้มาบ้างแล้วแหละนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Red Imposter นั่นเองนะสำหรับ Red Imposter เนี่ยจะเป็นเกมแนวคล้ายๆ Among Us เลยนะครับแต่ว่าเกมนี้นะเราจะได้รับบทเป็นแค่ตัว ล่าหรือว่าตัวฆ่านั่นเองนะครับตัวที่ล่าของผู้เอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับเกมนี้ก็เราเนี่ยก็จะพยายามฆ่าให้หมดนะก็จะฆ่าไปเรื่อยจนกว่า จะชนะนั่นเองนะครับก็ในการฆ่าเนี่ยก็จะมีพวกตัวละครต่างๆที่คอยแบบว่าเห็นเราอยู่นะครับคือเราเนี่ยต้องฆ่าแบบแนบเนียนนะครับอย่าให้คนอื่นเห็นนะครับถ้าคนอื่นเห็นนะครับก็คือ เราเนี่ยจะแพ้โดยทันทีเลยนะเกมนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นมันๆเล่นแก้เหงากันได้นะเล่นแก้ สิ่งกันได้นั่นเองนะครับเกมนี้นะครับก็มีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับแล้วก็ในโหมดในการเล่นเป็นภาพมุมมองมุมสูงนั่นเองนะครับแล้วก็มีด่านต่างๆให้เราไปเล่นกันนะด่านแต่ละด่านที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันก็จะมีความยากแตกต่างกันไปด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็ไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะ สำหรับเกมที่3เนี่ยก็ใจคอคนที่ชอบเล่นเกมแนวยิงกันแล้วก็อยากหาเกมแนวยิงกันที่เป็นแนวไม่กินสเปคเล่นอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Anti Terrorist นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะจะเป็นเกมแนวยิงกันที่มีภาพที่น่าสวยเลยที่เราเนี่ยจะไปทำภารกิจต่างๆที่เยอะเลยนะครับก็ในแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีพวกศัตรูต่างๆที่คอยดักรอเราอยู่นั่นเองนะครับเราเนี่ยก็สามารถใช้พวกปืนกลหรือว่าพวก sniper นะหรือว่าพวก RPG เราเนี่ยสามารถยิงได้เหมือนกันนั่นเองภาพในตัวเกมนี้ถือว่าเป็นภาพที่น่าสวยงามมากๆเลยนะครับก็ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่3นั่นเองนะครับเนาะก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมในสไตล์แนวนี้เนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นมันๆเล่นแก้เหงากันได้นั่นเองนะ สำหรับเกมที่4เนี่ยก็จะคนที่ชอบเล่นเกมแนวสไตล์การวิ่งผ่านด่านนะครับหรือว่าแนวสไตล์เกม Fall Guys นะครับแล้วก็อยากหาเกมคล้ายๆแนว Fall Guys เล่นอยู่ที่อยู่ในมือถือเล่นอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า BiBi World นั่นเองนะครับก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกมวิ่งผ่านด่านที่จะมี ความสนุกค่อนข้างจะมากเลยนะในการวิ่งผ่านด่านเนี่ยเราก็จะไปวิ่งในห้องนึงเนี่ยก็จะเป็นประมาณ 20 กว่าคนเลยนะครับที่ให้เราไปวิ่งแข่งกันนั่นเองนะครับในการวิ่งแข่งกันนี่ก็จะมีอุปสรรคต่างๆที่คอยดักรอเราอยู่แล้วขัดขวางไม่ให้เราเนี่ยไปง่ายๆนั่นเองนะครับก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายเหมือนกันแค่เราเนี่ยวิ่งจนกว่าจะถึงจุดหมายให้ได้นั่นเองนะครับเนาะก็ในเกมนี้นะครับสามารถเล่นได้ทั้งออนไลน์ก็ออฟไลน์ด้วยนะครับภาพกราฟิกนี่ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับเป็นภาพมุมมองบุคคลที่3นั่นเองนะครับลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะ เราก็มาอยู่ที่เกมครึ่งทางที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะสำหรับเกมครึ่งทางในวันนี้นะครับใครที่ชอบเล่นเกมแนว Open World แล้วก็อยากหาเกมแนว Open World ที่ไม่กินสเปคเล่นอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Sandbox City นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Open World ที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในเมืองแห่งหนึ่งที่เราเนี่ยจะ คอยไล่ชนพวกซอมบี้หรือว่าไล่ต่อยพวกซอมบี้นั่นเองนะครับก็หลักๆของเกมนี้ก็ภารกิจก็คือให้เรากำจัดซอมบี้ให้หมดนะครับถ้าเราไม่กำจัดเนี่ยมันจะกินคนแล้วก็จะมีซอมบี้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับหรือว่าเราเนี่ยจะไม่กำจัดก็ได้หรือว่าเราเนี่ยจะเล่นตามใจเราเลยนะครับจะขี่รถเล่นตามใจเราก็ได้นั่นเองเราสามารถทำได้เยอะแยะมากมายเลยนะในเกมนี้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีภาพกราฟิกออกแนวสไตล์ polygon นั่นเองภาพมองในการเล่นจะเป็นภาพมองคนที่3นั่นเองนะครับก็ไปลองโหลดเล่นกันได้นั่นเองนะครับเนาะ
Daylight is laid to rest beneath all the rubble, and all that runs through my flesh is a spirit of trouble. Under moonlit
ก็เกมที่6เนี่ยก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Headland นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวผจญภัย RPG ตะลุย dungeon นั่นเองนะครับที่เนื้อเรื่องของเกมนี้ก็จะประมาณว่าเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในความฝันของเราแล้วก็ความฝันของเราเนี่ยก็จะอยู่ในโลกแห่งการผจญภัยนั่นเองนะครับในการผจญภัยในโลกแห่งความฝันของเราเนี่ยก็จะมีพวกสัตว์ประหลาดต่างๆที่เรา คิดขึ้นแล้วเราเนี่ยก็ต้องไปต่อสู้เพื่อเก็บเลเวลหรือว่าเพื่อเก็บของมาอัปเกรดนั่นเองนะครับในการสู้กับปีศาจประหลาดนะครับก็จะมีสัตว์ประหลาดต่างๆที่ค่อนข้างจะมีความดุร้ายแล้วก็จะมีความเก่งกาจตามเลเวลด้วยนั่นเองนะครับแล้วเราเนี่ยสามารถอัปเกรดตัวของอาวุธของเราได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่น่าเล่นมากๆก็ภาพกราฟิกในตัวเกมนี้ค่อนข้างจะสวยแล้วก็จะมีความน่ารักในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเนี่ยจะเป็นภาพมุมมองมุมสูงนั่นเองนะครับไปลองเล่นกันดูได้นะ
Under moonlit sky, I'm desperate to feel more alive.
เกมที่7เนี่ยก็จะมีชื่อว่า A Stranger Place นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสยองขวัญที่เราเนี่ยอยู่ดีเราเนี่ยก็ต้องตื่นมาในสถานที่แห่งหนึ่งที่เราไม่รู้จักนะครับแล้วเราเนี่ยก็ต้องออกจากที่นั่นให้ได้นั่นเองนะครับในการออกจากที่นั่นเนี่ยก็จะมีพวกปีศาจเนี่ยคอยดักรอเราอยู่หรือว่าไม่ให้เราออกไปอยู่นั่นเองเราเนี่ยก็ต้อง หาทางออกไปให้ได้ในการหาทางออกไปจากที่นั่นนะครับก็คือเราเนี่ยก็ต้องแก้ไขปริศนาด้วยนะเกมนี้ก็เป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาด้วยนั่นเองนะครับคืออาจจะต้องหากุญแจหรือว่าหาอะไรต่างๆที่ ต้องเปิดออกจากที่นั่นออกไปให้ได้นั่นเองนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าเล่นอยู่เหมือนกันนะครับแล้วว่าภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่1ภาพกราฟิกเนี่ยก็จะออกแนว dark ๆหน่อยแล้วก็จะมีความแบบว่าเป็นแนวลายเส้นคล้ายๆ The Walking Dead หน่อยๆนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่ชอบเล่นแนวสยองขวัญนะครับคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะ
Dreams that keep me wide awake.
สำหรับเกมที่ 8 เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว shooting กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Mad Hero นั่นเองนะครับสำหรับ Mad Hero เนี่ยจะเป็นเกมแนว shooting ที่เราเนี่ยสามารถเล่นทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์เลยทีเดียวแล้วก็จะมีโหมดต่างๆให้เราเล่นค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะก็จะมีโหมดเนื้อเรื่องโหมด Battle Royale โหมด 1-1 โหมด Deathmatch หรือว่าโหมดหุ่นยนต์ซอมบี้นะครับก็มีให้เราเล่นนะก็จะมีพวกปืนหรือว่าอาวุธต่างๆให้เราเลือกเล่นมากถึง 80 กว่ารายการเลยนะครับแล้วก็มีตัวละครต่างๆให้เราไปเล่นด้วยนะครับแต่ละตัวก็จะมีคิวแตกต่างไปเลยนะภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับก็ภาพมองในการเล่นเนี่ยจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะไปลองเล่นกันดูได้นะ
There is a place where you can run free, time does not exist. Take a chance when the road before us falls.
เราก็มาอยู่กับเกมรองอันดับสุดท้ายที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายในวันนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Gladiator นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะฮะจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะอยู่ในสถานที่แห่งการต่อสู้อย่างโคลอสเซียมนะครับของโรมันนั่นเองนะครับแล้วเราเนี่ยก็ต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด อยู่ให้ได้นะครับในการต่อสู้เนี่ยก็จะมีพวกศัตรูต่างๆที่รอเราอยู่ก็สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นไม่ยากนี่เองแค่เราเนี่ย ขว้างดาบ ฆ่าศัตรูไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเป็นเกมที่เล่นค่อนข้างจะง่ายเลยนะครับก็คือปัดดาบฆ่าศัตรูไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในตัวเกมนี้จะมีพวกอาวุธชุดเกราะยุทโธปกรณ์ต่างๆให้เราไปเลือกเล่นค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับแต่ละอาวุธต่างๆนะครับก็จะมีพวก status แตกต่างกันไปด้วยนั่นเองนะครับก็มาลองเล่นกันดูได้นะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นเพลินๆเล่นแก้เหงาเล่นฆ่าเวลาได้นั่นเองนะสำหรับเกมนี้ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่1นะครับกราฟิกก็ถือว่าใช้ได้เลยนะกราฟิกก็จะออกเป็นแนว polygon หน่อยๆนั่นเองนะครับเนาะลองเล่นกันดูได้นะ
There's a place where you can run free, time does not exist. Take a chance when the road before us falls under our fist. I can't hold on. I
เราก็มาอยู่ที่เกมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็สำหรับเกมสุดท้ายเนี่ยก็เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวแบบว่าแก้ไขปริศนาหรือว่าเกมแนวจับผิดภาพแล้วก็หาเกมที่ไม่กินสเปคเล่นอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Hidden Land นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาจับผิดภาพนั่นเองนะครับก็สำหรับเกมนี้นะฮะจะเป็นเกมที่จะมีอารยธรรมโบราณที่ให้เราไปค้นหาเนี่ยมีอยู่ 3 อารยธรรมแล้วก็จะมีภารกิจต่างๆให้เราไปเลือกเล่นเนี่ย มากถึง100กว่าภารกิจเลยนะครับก็คือแบบให้เราไปจับผิดภาพในรูปนั่นแหละนะครับเกมนี้ก็เล่นไม่ยากแต่ว่าต้องใช้สมองค่อนข้างจะนิดนึงนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกเหมือนกันนะครับเล่นแก้เหงาหรือว่าเล่นเพลินๆก็ได้ภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับก็ไปลองโหลดเล่นกันได้นะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวนี้เนาะ ก็เป็นบ้างสำหรับเกมไม่ใช้เน็ตความจำไม่เกิน 100 MB นั่นเองนะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชอบกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม
Take a chance when the road before us falls under our fist. I can't hold on, I can't remain so strong. We have the same old bond, but everything's wrong.